นี่คือขาเดียวนะครับ ยังไม่ต่ออีกขาหนึ่งนะ รวมทั้งหมดอยู่ที่ 3,000 กว่า 3,000 ถึง 4,000 วัตต์ อันนี้คือแดดอ่อนๆนะ นั่นแหละ อันนี้คือขาเดียว ผมต่อแค่ขาเดียวนะครับ ต่อขาเดียวก่อน จริงๆก็สตริงละ 10 แผ่นนะครับ สตริงละ 10 อันนี้แค่ขาเดียวประมาณ 8 แผ่น ยังไม่ได้รวมหมดนะครับ เพราะว่างานแล้ว งานมาเฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืนพันแล้วนี่ครับ กำลังตื่นมาก็มาอัดวิดีโอนี่แหละนะครับผมนะ เนี่ยสนใจก็โทรมาสอบถาม มีวิศวกรให้ท่านเรียบร้อย สอบถามอาจารย์ก็เลยว่าลดจริงบ่นะครับ มีเบอร์ให้นะครับ ทุกท่านทุกอย่างผมมีเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับนะ เอา นี่ก็อู้น่ะแผงอยู่ตั้งไกล ย่างมา ไม่ได้ไกลพู้นนะครับ บนหลังคาพู้นนะ ก็ผมถ่ายเบิ่งรอบหนึ่งแหละนะ นี่ครับ นี่แดดอ่อนกลางๆ เขาตากข้าวนี่ มันย้อนนะ นี่เบิ่งถอยหลังเห็นบ่ นี่แดดขึ้นมาก็วู้วู้วู้เลยพี่น้อง นี่เหลือจาก นะครับ วันนี้จะมาให้ดูนะครับ การติดออนกริดนะครับ ออนกริดนะครับ ตัวนี้เพื่อลดค่าไฟนะครับ แล้วก็มาซ่อมสปอตไลท์เพิ่น สปอตไลท์นะครับ พวกโซลาร์โคมให้เพิ่นเบิดคืนเลยนะครับ ที่ผมวัดไดโอดให้เบิ่งนี่เนาะ ใส่ค่าใส่หยังนะครับ ติดก็คือมีกาวอย่างนี้มาตรฐานนี่แหละ ซิลิคอนนะครับ ติด แล้วก็แปลงให้เพิ่นนี่ ติดเบิดแล้วนะ ถ้ามีแสงแดดมันก็ดับปกติแหละ ดับ นี่ครับ ถ้ามีแดดมากก็ดับ ดับ แล้วก็ไอ้ตัวไหนที่เขาเอิ้นว่าสุดวิสัยนะครับ ก็ต้องแปลงให้อาจารย์นี่ใส่สวิตช์เอานะ ไปอยู่เทิงเสาเลยเฮ็ดสายยาวๆกดเอาเนาะ นี่ครับ แจ้งครับว่า โอ้ หลายปีแล้วนะ ตัวนี้มันหลายปีแล้วนะครับ ที่อาจารย์ไปเอาอยู่ร้านตั้งแต่ 7 ปี ใช้บริการมาสี่ชุดแล้วพี่น้อง นี่ เห็นไหม นี่ง่ายๆเลย แล้วก็ทนด้วยนะครับ แบตเปลี่ยนให้ใหม่ บ่แม่นเปลี่ยนให้ใหม่ ซ่อม เอามาซ่อมนะครับนี่ จากที่แบบใช้บ่ได้เลยนะครับ เฮ็ดใหม่ แจ้งทนรุ่นเก่านี่แบตทนมากเลยนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกัน ออนกริดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้ 1,400 แดดบดๆนะ 1,400 นะครับ 1,472 นะครับ 1,472 วัตต์ แดดบดนะครับนะ แล้วก็มี Surge Protection Surge Protection ให้ระบบป้องกันนะครับ เซิร์ชกันดินกันฟ้านะครับ กันดูด ตามมาตรฐานการไฟฟ้า หรือว่าตามกฎระเบียบของการไฟฟ้าที่เขาบังคับมานะครับ นี่นะครับ ถูกกฎหมายถูกระเบียบนะครับผม แล้วก็นี่ การเดินระบบคือท่อของผมเนี่ยท่อเหลืองเนาะ นี่ครับผม แล้วก็ CT กันย้อนนะครับ อันนี้ผมปล่อย CT นะ อันนี้ผมตั้งปล่อย CT นี่ครับ แม่อาจารย์ขอไอ้เบิ้งใบวิศวกรนะลงคลิปให้เขา นะครับ อันนี้ครับ มันใช้งานหลายนะเบิ้งเหลือจากการใช้งานนะตู้เย็นอย่างนี้โอ้หลายโตเลยพี่น้อง อันนี้ว่าขนาดใช้งานนี่นะตู้เย็นนะ ใช้งานอาจารย์นี่ใช้งานหลายแล้วก็ ในบ้านอีกจักอย่างเลยโอ้เยอะแยะ อันนี้คือบอกจากเหลือจากการใช้งานนะครับ ขนาดว่า ผลิตไฟช่วงแดดบดๆนี่นะเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งหมอมิเตอร์นะ คือที่หมุนย้อนเนี่ยคือเหลือจากการใช้ในบ้านแล้วนะครับ ถ้าใช้ในบ้าน บ่พอมันก็สิบ่หมุนกลับ อันนี้คือ test นี่เบิ่งการน้ำร้อนนี่ครับ เสียบตลอดนะ แล้วตู้เย็นอีกตั้งหลายตัว
สามหลัง
เครื่องซักผ้าอีก แต่นี่เอาเน้นแค่เพิ่นบ่ได้ใช้งานหนักทั้งพุ่นมันก็เจียหรือเจียหยังพร้อม นี่ครับ นี่
ตู้เย็นสาม
ตู้เย็น3อัน
สามคุณใช้ตอนนี้ตู้เย็นสาม
นะครับ
บ่แน่ดอกได้มันก็ต่อใส่กัน
นี่อีก
แต่ก่อนก็ต่อใส่กันเพิ่นเฮ็ด
โอ้หลายอย่าง แล้วอาจารย์หอนมีเครื่องซักผ้าแล้วก็หนักๆก็คือ ไอ้โรงสีนะครับ แล้วก็หมองเขาพร้อมนี่เสียบจักว่าจักบ่อไอ้จักว่าจักตัวนี่ <laughs> นี่ครับนี่เบิ่งนะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ นี่วิศวกรนี่2ชุดเลยตัวนี้ นะครับ วิศวกรผมนี่ให้เบิ่งก่อน นะครับให้สิไปแบนอันนี้เขาวิศวกรนะครับ สามัญเลยนะครับนี่ ประกอบวิชาชีพควบคุมนะครับ นี่ นะครับผม นี่ก็มีทะเบียนด้วยนะครับทะเบียนของหม้อนี่แหละ มี single line มี ตามแบบแผนนะครับนี่รูปถ่ายนะนี่แผงอยู่ข้างบนนี่เป็นแบบนี้นะครับ20แผ่นนั่นนี่ครับ งานของผมนะครับ ทุกงานนะครับมีหมดจึงว่างานเป็นงานที่ ในราคาที่ย่อมเยาแต่ท่านใช้งานคุ้มแน่นอน แผง 30-40 ปีคือแน่นอนครับอันนี้ใช้ ตัวซันเทคนะครับนะอายุยืนแน่นอนโพลีนะครับนี่ใส่ซันเทคนะ ถ้าเอาตัวใหม่มันก็หลายแผงเนี่ยมันก็จะอาจจะ งบอาจจะบานปลายไปเยอะนะครับอันนี้คือ save ให้ได้คือกันนะครับแต่ว่า ในงบที่ถูกด้วยนะครับนั่นเห็นไหมนี่ มีรูปแบบหมดตามนี้เลยครับ นะครับ นี่เห็นไหม การเดินเป็นยังไงระบบเป็นยังไงนะครับตามแบบแผนวิศวะเลยนะครับผม นี่ก็มี ทะเบียนด้วยนะครับผ่าน LEED เอาง่ายๆเขาเป็นว่าผ่าน LEED เนาะ ไม่ใช่แอบ grid นะครับตัวนี้คือ on grid นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหมอนะครับผม อันนี้คือเหลือจากการใช้งานนะ ว่าจะ หมุนไปขนาดไหนอันนี้นี่ผมคือ test ระบบนะครับ ปิดกันย้อนนะครับ test ระบบนะครับ เดินไปยาวๆเลยพี่น้อง <coughs> ใส่กันแบบคุ้มค่านะครับค่าไฟตลอดชีพแน่นอนลดค่าไฟตลอดชีพแน่นอน เพิ่นก็ตากข้าวกันอยู่เนาะ โดนทะเบียนรถบ่เป็นหยังดอก แต่ก็เป็นนะเมืองขาวๆเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอยู่ไกลย้อนแสงหน่อยจังหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมอพูน อันนี้ผมปิดขึ้นย่านโดนทะเบียนรถเพิ่นเนาะ จะโดนทะเบียนรถ ตากข้าวโอ้ ช่วงนี้นาตากข้าวเนาะ หน้าหนาว <laughs> ข้าวเจ้าไว้เล่นบ่ครับนี่ ข้าวมะลิได้บ่ โอ้ กินเบิดปีเลยเนาะ <laughs> 2 ปีก็บ่เบิดเด้นี่ เลี้ยงนกเลี้ยงกาพร้อมพุ่นนะกินอิ่มเลยแหละครับ นกเต็มลานเลยพุ่น เอาได้เบิ่งแผงตัวนี้ก่อนจะไปไกลนะครับ นะตามไป พี่น้องเนี่ยที่เป็นเสาๆอยู่คือยกขึ้นนะ30 เซนหรือ1 ฟุตนี่นะครับ ตามแบบที่ผมเมื่อกี้เลย นะ แล้วก็เพิ่นใส่บริการมา นี่คือชุดที่4ออนกิจนะนี่ปั๊มน้ำ แล้วก็อยู่ในบ้านอีก2 ชุดนะครับอยู่ในบ้านตรงทางน้ำนะอันนี้คือสูบเขาหน้านี่ ตรงนี้เป็นแผง ของอาจารย์สายันนะอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เนี่ยไปเบิ่งหม้อ นี่คือเหลือจากการใช้งานแหละนะ เบิ่งที่ผมเบิ่งให้เบิ่งว่าจักใส่อิหยังแน่นะ แดดก็เป็นแดดแบบกลางๆครับ แดดหน้าหนาวเนาะ ความเข้มของแสงดี แต่ว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นนะนี่ มันคือเหลือจากการใช้งานแล้วนะครับใส่ในบ้านนะ ใส่เบิ้งเพิ่นเสียบการน้ำร้อน อันหนึ่ง หม้อหุงข้าวอีก2ตู้เย็นอีก3เบิ่งพี่น้องจักวัดไรเอาอะ เพราะนั้นก็ยังเหลือน่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่ เนี่ยหมุนย้อนนะ อันนี้คือผม ปิดซีที่กันย้อนนะครับปล่อยระบบมันสีเลยนี่เห็นไหม เหลือก็ได้ไฟอีกนะครับ ถ้าบ่ ปิดซีที่ก็จะย้อนไปนี่นะครับสำหรับคนที่ค่าไฟหลายๆเพราะเรามีวิศวะควบคุมอยู่แล้วอยู่ที่ดุลพินิจของการไฟฟ้าว่าจะมาเปลี่ยนหม้อเป็นดิจิตอลหรือไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็เป็นข้อดีของเราไปนะครับ เพราะผมแจ้งไปในหลายหลังแล้วแจ้งไปในใบหรือว่าแจ้งไปท่านลูกค้าหลายคนแล้วนะครับนี่ถ้าอย่างนี้กลางคืนก็จะหมุนกลับเพราะว่ากลางคืนไม่มีแดดใช่ไหมก็จะหมุนกลับมาใช้เนี่ยตัวเลขหม้อก็จะลดลงมาเรื่อย เลื่อนลดลงมาเรื่อยแล้วสังเกตนะจากเลข0ใช่ไหม นี่ตรงนี้จากเลข0ใช่ไหม นะกลับลงมานะ ย้อนกลับลงมานะ เห็นบ่ครับช่องเหลืองๆ ขวามือสุดนะครับ นี่หมุนถอยหลังนะ ดูขีดดำๆสังเกตนะครับจะหมุนไปขวามือ ถ้าปกติจะหมุนไปซ้ายมือคือทำงานปกติ แต่นี่หมุนถอยหลังนะครับเห็นบ่ย้อนลงมาเลยเลขศูนย์ กลับลงมาแล้วตรงเนี้ย สีแดงๆเนี่ยเหลืองๆเนี่ย นะครับ แดดออกแห้งๆพุ่งจูดเลยบัดนี้ ครับเห็นบ่ เลขถอยลงมานะครับนี่เห็นไหม อาจารย์เห็นบ่เลข
อืม
ฝั่งขวามือมันจะถอย
อืมอืมอืม
กลางคืนก็จะหมุนกลับไปนะครับกลางคืนนะครับ
อืม
นี่แหละ คือประโยชน์ที่เขาจะได้รับนี่แหละคันว่าบางคนค่าไฟมันจะเป็นศูนย์ในจังนี้แหละครับเดี๋ยวคอยเบิ่งอาจารย์กันแล้วกันนี่นะครับนะ อาจารย์มีเบอร์โทรปะว่าลูกค้าโทรมาถามสนใจครับ
06
ครับ ครับ
064-670-7740
ครับ นั่นแหละ งบประมาณได้ถูกความเป็นว่าอาจารย์
ถูก
แล้วชุดที่สี่แล้วเนาะ
ใช่
อาจารย์ใช้บริการผมมาเอาสูงสุดจักปีอะ
15 ปี
บ่สูงสุดที่ใช้บริการผมมาแต่ก่อน
อ๋อ
อาจารย์เกษียณนะเพิ่นเกษียณ15 ปีมาที่อาจารย์ ใส่งานไปสูงสุดของปั๊มน้ำจักปีอะ
8 ปี
8 ปีเนาะตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับเพิ่นไปเอาอยู่ร้านเลยนะแล้วก็ใช้บริการมาต่อเนื่องชุดที่4แล้วพี่น้องเบิ่งพี่นะ เห็นว่าหมุนถอยหลังมาแล้วครับ นี่นะครับจากเลข0นะ ไปถึงเลข9แล้วเห็นปะ นี่ครับ คือมิเตอร์ตัวนี้จะหาแอมป์ทับ15ก็จะอยู่ที่400รอบนะครับ มันมี400รอบกับ600รอบนี่400รอบเป็น1หน่วย หรือว่า1 unit นั่นแหละเนี่ยมันก็หมุนลงมานี่จะได้1หน่วยเลยพี่น้องนี่จะลงมาขีดหนึ่งเลยนี่เห็นปะ นี่นะครับเบิ้งนี่ถอยหลังขนาดว่าใส่งานในบ้านตั้งหลายนั่นบ่อาจารย์นี่คือเหลือนะนี่เหลือคือหมุนย้อนออกนะ นี่นะครับผมขนาดว่าแดดแบบกลางๆนะครับแดดบ่แห้งนะครับ
อืม
เบิ้งครับ นี่ครับผมโทรมาสอบถามอาจารย์เลยนะครับอันนี้ผมใส่ซันเทคนะครับ 330 วัตต์นะครับ330
แดด แดดหน้าหนาว
วัตต์340 วัตต์ค่ะกันไปอายุการใช้งานของแผงก็คือ30 ปีขึ้น35 ปีนะครับหลังจากนั้นก็ อาจจะมีลดสเปคใน 15% 20% แต่ว่าก็ยังใช้ได้ก็สิลดมาเนี่ยอันนี้ได้ <coughs> ที่ผมให้เบิ่งน่ะแดดร้อนๆน่ะได้อยู่ 1,400นี่คือขาเดียวนะ นี่คือขาเดียวนะครับยังไม่ต่ออีกขาหนึ่งนะรวมทั้งหมดอยู่ที่ 3,000 กว่า 3,000 ถึง 4,000 วัตต์อันนี้คือแดดอ่อนๆนะนั่นแหละอันนี้คือขาเดียวผมต่อแค่ขาเดียวนะครับ ต่อขาเดียวก่อนจริงๆก็ string ละ10แผ่นนะครับ string ละ10อันนี้แค่ขาเดียวประมาณ8แผ่นยังไม่ได้รวมหมดนะครับ เพราะว่างานแล้วงานมาเฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืนพันแล้วนี่ครับกำลังตื่นมาก็มาอัดวิดีโอนี่แหละ นะครับผมนะ เนี่ยสนใจก็โทรมาสอบถามมีวิศวกรให้ท่านเรียบร้อยสอบถามอาจารย์ก็เลยว่ารถจริงบ่นะครับมีเบอร์ให้นะครับ ทุกท่านทุกอย่างผมมีเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับนะ เอา นี่ก็อู้น่ะแผงอยู่ตั้งไกลยางมา ไม่ได้ไกลพูดนะครับบนหลังคาพุ่นนะ ก็ผมไทยเบิ่งรอบนึงแหละนะ นี่ครับ นี่แดดร้อนกลางเขาตากเขานี่มันย้อนนะ นี่เบิ่งถอยหลังเห็นบ่นี่แดดขึ้นมาก็วู้วู้วู้เลยพี่น้องนี่เหลือจากการใช้งานนะพี่น้องเอ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ ปักหมุดไล่แท่งนะครับผู้ใดไปเอาก็ตามนั้นเลยนะครับผู้ใด มาบ่ทันไงแชร์ให้ยงให้ญาติไปเอาให้ก็ได้ผู้ใดบ่ได้ก็กดติดตามไปเบิ่ง ปักหมุดต่อไปนะครับกดติดตามผมไปยังวัดใดก็สิปักหมุดให้แบบนี้แหละปักหมุดลายแท่งเอานี่ก็มาอัด ออนกิจให้เบิ่งก่อนนะครับ ลดค่าไฟแบบใช้นานๆไม่มีแบตเตอรี่นะครับแต่อันนี้ก็ ค่าไฟเดือนแรกอาจจะไม่กี่ร้อยเดือนต่อไป0 บาทนะครับผมขอบคุณครับผม นี่นะครับ ขึ้นมาให้เบิ่งนี่ครับการจับยึดขานี่เห็นไหม รูร่มโอ้20 แผ่นนะพี่น้องนะ ผมให้เบิ่งนะ ต่อแค่ขาเดียวนะครับนี่เฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดทั้งคืน เฮ็ดเบิดคืนเนาะ แน่นหนาดีหลังคาเนี่ยนี่นะครับ เบิ่ง ขาเดียว ไม่ได้บ่ได้จักแผ่นหรอกพี่น้อง แค่ เนี่ยจากขานี่ไปเห็นปะ นี่ นะครับ เห็นบ่นี่ขาหนึ่งพันต่อนี่ นี่ขาฝั่งนี้นะ นี่ ต่อแค่ แผ่นเองจากตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แผ่นนะพี่น้อง8 แผ่นแล้วก็แดด กลางๆแดดอ่อนๆเนาะ แต่ทั้งนี้อีกนะครับ ตรงนี้12ต้องมาค่าให้ได้ฟังละ10นะครับแค่ขาเดียวนะเห็นไหม อันนี้ยังไม่ต่อ แค่ขาเดียวเท่านั้นนี่แค่ขานี่ ดินกาวกันโค้งพร้อมเห็นไหม นะครับปลอดภัยป้องกันฟ้า นะครับนี่ จะเดินไปทางนี้ นี่นะครับ ทำไปวิศวกรนี่นะครับซี่ที่กันหย่อนมาขาวๆนะ นี่นะ เดี๋ยวมาไล่เก็บให้ครบวงจรนะครับผม